เทพพิชิตศึกตอนสยบขอทานเฒ่า ปึงซองงี้กล่าวตามความสัตย์ แต่ไต้เฮียเป็นตั๋วแป๊ะข้าพเจ้า หัวหน้าพรรคยาจกร้องสอขึ้น แต่ไต้กลางเป็นตั๋วแป๊ะของท่านหรือถูกแล้ว เช่นนี้เป็นว่าท่านเป็นเครือญาติของปึงเทียนเซ้งปึงเยี่ยเฮียบผู้กล้าที่สองแล้วปึงซองยี่ลังเลเล็กน้อยจึงกล่าวมิผิด ตนเองพอได้ยินนามปึงเทียนเซ้งหวนนึกถึงเมื่อ4 ปีก่อน ปึงเทียนเซ้งคิดปลิดชีวิตตนเอง ดังนั้นลังเลเล็กน้อยค่อยตอบคำ จนบัดนี้ปึงซองยี่เฮียงขบคิดไม่เข้าใจว่าปึงเทียนเซ้งไฉนมุ่งร้ายหมายชีวิตตน มือบันดอกกิ๊กอุ้ยพอเห็นสีหน้าท่าทีปึงซองยี่ ฉุกใจคิดถามว่า น้องแซ่ปึงปึงยี่เฮียมีความสัมพันธ์ใดกับท่านหรือ ปึงซองยี่กล่าวอย่างไม่ยินยอมพร้อมใจ เป็นแป้แป๋ลุง มือบันดอกกิ๊กอุ้ยเห็นสีหน้าท่าทีปึงซองยี่ผิดแผกจากตอนที่บอกว่าแต่ใต้กลางเป็นตัวแปะ สร้างความสงสัยใจยิ่ง มันคิดถามให้กระจ่างชัด แต่รู้สึกไม่สะดวกกับการเอ่ยปาก เนื่องเพราะเรื่องนี้ผิดปกติวิสัย หากถามไม่เหมาะสม รังแต่ชักนำความยุ่งยากใส่ตัว อย่าว่าแต่ที่ปึงซอกงี้ทะยานออกมา เพราะแต่ใต้กลางถูกยามหยันย่อมไม่ใช่บุตรหลานอกตัญญู ที่ชายเย็นต่อปึงเทียนเซ้งคงมีสาเหตุเคลือบแฝง ขณะครุ่นคิดได้ยินหัวหน้าพรรคยาจกร้องว่า หมายความว่าน้องแซ่ปึงเป็นหลานของปึงเทียนเซ้งหรือ ปึงซองงี้ขมวดคิ้วกล่าวว่ามิผิด ตนมีปฏิกิริยาต่อนามปึงเทียนเซ้งอย่างรุนแรงดังนั้นไม่ยอมตอบมากความ ท่าทีชายเย็นนี้สร้างความมึนงงสงสัยแก่หัวหน้าพรรคยาจกยิ่ง ครุ่นคิดในใจ เด็กผู้นี้เป็นไรแล้วกับแป้แป๋ของตัวเองกลับไม่มีความสนิทสนมเท่ากับ ตัวแป๊ะต่างแซ่ มือบันดอกกิ๊กอุ้ยเกรงว่าหัวหน้าพรรคยาจก จะถามไถ่สร้างความลำบากใจแก่ปึงซองยี่ดังนั้นจึงกล่าวว่า น้องแซ่ปึงแต่ไต่เฮียบเมื่อเป็นตั๋วแป๊ะของท่าน ท่านคงเข้าใจนิสัยใจคอกระมัง ปึงซองยี่กล่าวว่า ตอนที่ข้าพเจ้าพบแต้ตัวแป๊ะแม้อายุยังยาวแต่มีคุณธรรมอาถรรพ์ต่อให้เผชิญดาบกระบี่ค้ำคอก็ไม่ยอมสยบเพื่อรักษาชีวิตรอด มือบันดอกกิ๊กอุ้ยผู้ศีรษะรับทราบ ประสานมือต่อหัวหน้าพระกยาจกกล่าวว่า ปังจูวาจาของน้องแซ่ปึงยืนยันว่าแต่ไต้เฮียบไม่ได้กล่าวโครมลอย หวังว่าภายหน้าปังจูบรรลุถึงเสียวลิ่มยี่ อย่าได้ถือทิฐิไป มันเป็นชนชั้นบริวารได้แต่กล่าวเพียงนี้เท่านั้น หัวหน้าพระกยาจกกล่าวว่า ในพระกยาจกไม่เคยมีคนหวาดหวั่นเพราะย่นย่อต่อเพศภัยอันตรายมาก่อน พวกท่านตักเตือนเราเช่นนี้สร้างความลำบากใจแก่เรานัก ปังจูเป็นหัวหน้าพรรคหนึ่งเป็นบังควรหุนหันวู่วาม เรื่องของเสี่ยวริมยี่โปรดปฏิบัติตามที่เห็นสมควร หัวหน้าพรรคยาจกขบคิดแล้วกล่าว ดูท่าเราไม่อาจไม่รับปากแล้ว ขอทานเสื้อดำชุยใต้กงพันประสานมือกล่าวว่า ปังจูมีความเห็นเช่นนี้นับเป็นโชคของพรรคยาจก หัวหน้าพรรคยาจกสำนึกตื้นตันยิ่งกล่าวว่า เราได้รับความรักกังวลจากตัวซือเฮียเช่นนี้ เป็นที่ตื้นตันนักหากไม่ประเมินตนยายไม่ใช่ไร้เหตุผลไป มือบันดอกกิ๊กอุ้ยถามว่าปังจูพวกเราจะออกเดินทางเมื่อใดหรือเช้าวันพรุ่งนี้ หัดกล้ามาก่อนลกขี้พันชี้มือไปอย่างปึงซองอี้และมือปีศาจทะเลทรายกล่าวเสียงทุ้มหนักว่า ปังจูคนทั้งสองนี้ละเมิดข้อห้ามถือสารอบดูการชุมนุมของพรรคเรา สมควรพิจารณาโทษตามกฎไม่ทราบปังจูตกลงใจอย่างไรนะ หัวหน้าพรรคยาจกคิดไม่ถึงว่าหัดกล้ามาก่อนเสนอปัญหาเช่นนี้ต้องตะลึงหลานบูบ หากไต่สวนตามเรื่องราวปึงซองงี้และมือปีศาจทะเลทรายละเมิดข้อห้ามถือสาจริงๆตามกฎของพรรคยาจก อย่างน้อยต้องเดินทางไปยังสำนักใหญ่พรรคยาจกขอขมาโทษต่อปรมาจารย์ของพรรค แต่หัวหน้าพรรคยาจกเมื่อทราบว่าปึงซองยี่เป็นศิษย์เทพเจ้ากระบี่ตั้งฮีเจีย วาจาเช่นนี้ไหนเลยเปล่งจากปากได้ ดังนั้นยามกระทันนึกหาวิธีที่เหมาะสมไม่ได้ ปึงซองยี่ขมวดคิ้วครุ่นคิดในใจ ขอทานชรานี้หรือฟื้นถึงเรื่องนี้หรือคิดกระตุ้นพวกมันผนึกกำลังจัดการเราทวงถามความอัปยศที่ถูกทำร้ายหนึ่งกระบี่ ขณะครุ่นคิดได้ยินมือกล้ามาก่อนลกขี้กล่าวเสียงเย็นชาว่า ปังจูกฎระเบียบนี้บัญญัติโดยปรมาจารย์พรรคเราปังจูคงไม่ทำลายกฎข้อนี้กระมัง ปึงซองยี่โทสะพุ่งขึ้นกล่าวว่าคักปังจูผู้โสแซ่ลกกล่าวไม่ผิดท่านไม่อาจทำลายกฎของพรรคยาจกปังจูลองบอกโทษที่ข้าพเจ้าพึงรับมาฟังดู หัวหน้าพรรคยาจกแกรมเสียงหนักๆกล่าวว่า น้องแซ่ปึงตั้งใต้เฮียบเคยมีพระคุณต่อพรรคเราเราไหนเลยกล้าลงโทษท่านเนอะปึงซองงี้แค่นหัวเราะกล่าวว่า แต่หากพรรคยาจกทำลายกฎระเบียบของพรรคท่าน ปังจูใหญ่ไม่ใช่เป็นคนบาปของพรรคยาจกอย่าว่าแต่เหล่าผู้โสพรรคท่านคงไม่ปล่อยปละละเว้นปังจู หัวหน้าพรรคยาจกดูออกว่าปึงซองยี่บันดาลโทสะแล้วแต่เรื่องนี้สร้างความลำบากใจแก่มันยิ่งมิทราบเลิกเฟ้นอย่างไร มือปีศาจทะเลทรายพันกล่าวว่า น้องแซ่ปึงท่านไม่ต้องรับโทษทันปึงซองยี่กล่าวเฉยชาว่าซ่งเหลาพวกเราละเมิดกฎของผู้อื่นหากไม่ยอมรับโทษยังมีหนทางอื่นอีกหรือ ย่อมมีท่านผู้เฒ่าลองบอกมาฟังดู มือปีศาจทะเลทรายกล่าวว่าวิธีการง่ายดายยิ่งขอเพียงท่านสามารถโค่นบุคคลชั้นผู้อาวุโสขึ้นไปของพรรคยาจกแพ้เรื่องลงโทษเป็นอันยกเลิกไปปึงซองงี้กว่าตาไม่ยังหัวหน้าพรรคยาจกถามว่าคักบังจูวาจาของซ่งเหลาเป็นความจริงหรือ หัวหน้าพรรคยาจกพงศีรษะกล่าวว่า มีผิดตอนที่ปรมาจารย์พรรคเราบัญญัติกฎระเบียบนี้เคยใคร่ควรว่าหากเป็นยอดฝีมือละเมิดข้อห้ามถือสา ไม่บังควรทุ่มเทกำลังพรรคเราเพราะเรื่องปลีกย่อยเช่นนี้ กระทบกระเทือนถึงสิทธิ์ของพรรคเราจึงตรากฎว่าหากแม้คนละเมิดกฎสามารถโค่นชนชั้นผู้อาวุโสขึ้นไปพ่ายแพ้ก็ให้ผู้พ่ายแพ้รับโทษแทนคนละเมิดกฎ ปึกซองนี้ครุ่นคิดในใจ อย่างนั้นหัดคร่ามังกรลกกี้พ่ายแพ้ในเงื้อมือเราแล้วสมควรให้มันรับโทษแทน ขบคิดถึงตอนนี้ที่หัวหน้าพรรคยาจกตวาดว่าลกซื้อตีหัดคร่ามังกรลกกี้สถานใจเล็กน้อยน้อมกายกล่าวว่า บางจูมีคำสั่งสอนใดหรือ เมื่อครู่ท่านต่อสู้กับน้องแซ่เปิงเป็นผู้ใดพ่ายแพ้หรือ หัดคร่ามังกรลกกี้เพลียงพล้ำพ่ายแพ้ปึงซองอี้ในกระบี่เดียว ยึดถือเป็นความอัปยศอดสูคิดอาศัยเรื่องละเมิดของกฎของพรรคยาจกกระตุ้นทั้งหมดลงมือต่อปึงซองอี้คิดไปถึงจะถูกกฎระเบียบของพรรคสนองใส่ตัวงงงานวูบจึงกล่าวเราแม้พ่ายแพ้แต่แพ้อย่างไม่ยินยอมพร้อมใจ ขอทานเสื้อดำชุยใต้กงถามว่า ไฉนไม่ยินยอมพร้อมใจหรือ หากเราทราบว่าการต่อสู้ครั้งนี้ผูกพันถึงเรื่องละเมิดกฎคงไม่ชะล่าใจเช่นนั้น หัวหน้าพรรคยาจกขมวดคิ้วกล่าวว่า ลกซือตีคนพึงสำนึกตัวเพลงกระบี่ของตั้งแต่เฮียบเราท่านไหนเลยคลี่คลายได้หัดคร่ามังกรลกกี้ตาสาดประกายเกลี้ยวกราดกล่าวว่า บางจูเราขออาสาต่อสู้กับปึงเสียวเฮียบเพื่อรักษาเกียรติภูมิของพรรคเรา หัวหน้าพรรคยาจกคิดกล่าวกระไหลปึงซ่องงี้จึงกล่าวว่า หากท่านไม่ยินยอมพร้อมใจก็ลงมือทดสอบดูอีกครั้ง หัดคร่ามังกรกล่าวอย่างเสียงเย็นชาว่า เราคิดพิสูจน์ความเป็นตายกับท่านไม่ทราบท่านกล้าลงมือหารหากหรือไม่ ปึงซองยี่เหลือบมองหัวหน้าพรรคยาจกแวบหนึ่งกล่าวว่า บางจูขออภัยที่ข้าพเจ้าอุกอาจแล้ว ชักกระบี่จากฝักจอจี้ไปยังหัดคร่ามังกรลกขี้กล่าวว่า ท่านลงมือได้แล้วหัดคร่ามังกรลกขี้ยกกระบองทองเหลืองส่งเสียงตวาดก้องกดกระแทกใส่อย่างหักโหมตรงๆมันคล้ายตั้งใจปิดชีวิตปึงซองยี่ในกระบองเดียว กระบวนท่าจึงเกลี้ยวกราดดุร้ายแฝงพลังกดดันดุจขุนเขาเป็นที่น่าแตกตื่นตระหนกนัก ปึงซองยี่ท่าทีปลอดโปร่งเฉยชาตวัดกระบี่ขึ้นจากเบื้องล่างย้อนปาดขึ้นไป หัวหน้าพรรคยาจกใจหายวูบ รอบร้องว่าผิดท่าไปควรทราบว่าเพลงกระบองหัดกล้ามังกรลกกี้ครั้งนี้แฝงน้ำหนักหลายร้อยช่างปึงซองงี้ใช้กระบี่เป็นอาวุธกลับสะบัดกระบี่ปัดป่ายกระบองทองเหลืองอย่าไม่ใช่ขาดความยั้งคิด แต่มันไม่อาจกล่าวจากปากหนึ่งนั้นมันเป็นหัวหน้าพรรคยาจกอีกประการปึงซองงี้เป็นคนนอกมันไหนเลยช่วยเหลือคนนอกได้ ขอทานเสื้อดำชุยใต้โกงเหล่าผู้โสก็ชมดูจนใจเขม็งตึงเครียดขึ้น มีแต่มือปีศาจทะเลทรายทราบความตื้นลึกหนาบางของพลังการฝึกปรือปึงซองยี่ยังยิ้มอย่างปลอดโปร่งเยือกเย็น มันดูออกว่าเพลงกระบองหัดคร่ามังกรลกขี้แม้ดุร้ายแต่ขาดเคล็ดของการใช้พลังผลการปะทะหักหานคงเพียงพล้ำมากกว่าได้ชัย จริงดังคาดหมายเสียงเปลืองดังกังวานกระบองทองเหลืองขหัดคร่ามังกรลกขี้หลุดกระเด็นจากมือ ที่แท้ปึงซองยี่จู่โจมกระบี่ด้วยแนวทางปราดเปรียวใช้เคล็ดสีเนี้ยผัวโชยกึ่งสีตำลึงปัดพันช่างปาดวูบตามสภาวะก็ปัดกระบองทองเหลืองปลิวไปห้าเชี้ย ปึงซองยี่หัวร่อด่างกังวานกล่าวว่าใช้ความอ่อนโยนสยบแกร่งกล้าวผู้โสคงแพ้อย่างไม่ยินยอมพร้อมใจอีกกระมัง หาดกล้ามังกรลกขี้หน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงไม่กล่าวว่ากระไหลเคลื่อนย้ายไปเก็บกระบองทองเหลืองขึ้นสืบเท้าหาปึงซองยี่อย่างแช่มช้า ปึงซองยี่ยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าผู้โสแซ่ลกครานี้ท่านต้องระวังข้าพเจ้าต่อให้ท่านจู่โจมก่อน ตอนนี้ต้องสนองคืนท่านกระบวนท่าหนึ่งกล่าวจบยกกระบี่เสื่องแทงใส่ หัดคล้ามังกรทราบว่าปึงซองยี่มีเพลงกระบี่ลึกล้ำกระบวนท่าพลิกแพลงพิสดารสุดที่มันจะเปรียบติดมีแต่อาศัยพลังการฝึกปรือหลายสิบปีโค่นฝ่ายตรงข้ามพ่ายแพ้เห็นกระบี่แทงตรงมา ก็ควงกระบองด้วยสองมือปัดใส่อย่างหักโหมมีค่าปึงซองงี้หมุนกายวูบชักนำกระบี่เบนเบือนทะลวงผ่านเงากระบองเข้าไปดุดรุ้งเงินสายหนึ่ง หัวหน้าพระกยาจกแตกตื่นตกใจยิ่งร้องโพว่า น้องแซ่ปึงยั้งมือไว้ไมตรี ได้ยินเสียงดังคว้ากหยาดโลหิตสาดกระจาย ไหล่ขวาหัดคร่ามังกรลกขี้ถูกทำร้ายอีกหนึ่งกระบี่หากไม่ใช่ปึงซองยี่มีจิตเมตตาธรรมหัดคร่ามังกรลกขี้คงจบชีวิตภายใต้กระบี่นี้แล้ว หัวไหล่สัมพันธ์กับแขนหัดคร่ามังกรลกขี้ถูกทำร้ายไหล่ขวาไม่อาจถือกระบองมั่นกลายมือปล่อยกระบองล่วงหล่นลงพื้นดังเปลืองปึงซองยี่หัวเราะฮาฮากล่าวว่า ปังจูโปรดวางใจพระเจ้าแม้หุนหันวู่วามแต่ยังไม่เห็นชีวิตผู้คนเป็นเช่นผักปลา หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวกับมือปีศาจทะเลทรายว่า ทรงเหลาผู้เยาว์เข้ากับโค่นผู้โสภคยาจกคนหนึ่งพ่ายแพ้ไม่ทราบได้รับการยกเว้นโทษแล้วหรือไม่ตนไม่ถามหัวหน้าพรรคยาจกแต่ถามมือปีศาจทะเลทรายแสดงว่า ไว้หน้าหัวหน้าพรรคยาจกมือปีศาจทะเลทรายหัวเราะพลางกล่าวว่า นั่นย่อมแน่นอน เหลียวหน้ามายังหัวหน้าพรรคยาจกถามว่า คักปังจูคิดเห็นอย่างไรหรือหัวหน้าพรรคยาจกทอดถอนใจกล่าวว่า ซึ่งความจริงน้องแซ่ปึงไม่ต้องลงมือเป็นคำรบสองเราก็ตั้งใจให้ลกสือตีรับโทษแทนแล้วขอถามเสื้อดำชุยใต้กงกล่าวเสริมขึ้นอย่างนั้นปังจูให้ลกสือตีกลับพักไปรับโทษเถอะ หัวหน้าพรรคยาจกขบคิดเล็กน้อยจากนั้นกล่าวกับหัดกล้ามังกรลกคีว่าลกซือตีรับบาดเจ็บสาหัสหรือไม่ หัดกล้ามังกรลกคีทราบดีว่าอาการของมันไม่อาจตบตาขอทานเสื้อดำและพวกจึงกล่าว เป็นอาการบาดเจ็บทางผิวกายเท่านั้นพางล้วงยาสมานแผลจากอกเสื้อพอกลงบนปากแผล หัวหน้าพรรคยาจกหัวศีรษะรับทราบกล่าวกับขอทานเสื้อดำชุยใต้โกงว่า ตัวซื้อเฮียการเดินทางสู่สีลำยี่ครั้งนี้มีความต้องการใช้คนลกซือตีหากเดินทางกลับยังไม่ใช่ขาดผู้ช่วยคนหนึ่งที่แท้มันคิดร่างตัวหาดคร่ามังกรลกขี้ไว้รับมือศัตรู ขอทานเสื้อดำชุยใต้โกงกล่าวเสียงทุบหนักว่า ปางจูก่อนที่ปึงเสียวเฮียบจะมาถึงพวกเรามีขุมกำลังอ่อนด้อยจริงแต่ตอนนี้ผิดแผกไปแล้วเมื่อมีปึงเสียวเฮียบต่อให้พวกเราทั้งสี่ไม่ร่วมทางก็ไม่เป็นไรแล้ว มือบันดอกกิ๊กอุ้ยกล่าวเสริมขึ้นตัวซื้อเฮียกล่าวไม่ผิดปังจูสมควรให้ลกซือตีกลับพักไปรับโทษหัวหน้าพรรคยาจกระบายลมหายใจกล่าวว่าลกซือตี สีหน้าหัดคร่ามังกรลกขี้ประหลาดพิกลยิ่งคล้ายไม่ยินยอมแต่ไม่อาจไม่ป้านเป็นเคารพนอบน้อมกล่าวว่าปังจูหัวหน้าพรรคยาจกกล่าวว่า ท่านได้ยินวาจาของตัวซือเฮียแล้วกระมัง ได้ยินแล้วบัดนี้ซือตีเดินทางกลับพักกักตัวเองถ่ายโทษหน้าแท่นสถิตวิญญาณปรมาจารย์10 วันหัดกล้ามังกรลกขี้งงงานผู้กล่าวว่า ปังจูตามกฎระเบียบของปรมาจารย์เพียงกักตัวเอง3 วันเท่านั้น บทลงโทษ3 วันเพียงหมายถึงคนนอกหากแม้สิทธิ์ของพรรคเรารับโทษแทนต้องยืด เป็น10 วันหัดกล้ามังกรลกขี้เหลือบหมองขอทานเสื้อดำและมือบันดอกแวบหนึ่งเก็บกระบองทองเหลืองขึ้นกล่าวว่าคำสั่งของปังจูบริวารไม่อาจไม่ปฏิบัติตามไม่ทราบจะออกเดินทางเมื่อใดหรือ ออกเดินทางในบัดดล หัดกล้ามังกรลกขี้รับขันหันกายออกไปปึงซองยี่ฉุกคิดขึ้นดูจากสีหน้าท่าทีของมันแสดงว่าไม่ยินยอมจากไป เพียงแต่ไฉนยอมจากไปเล่ารู้สึกมีอันใดไม่ถูกต้องแต่ยามกระทันหันนึกไม่ออกว่าสืบเนื่องจากสาเหตุใด ขอทานเสื้อดำชุยไต้โกงมองตามเงาหลังหัดกล้ามังกรลกขี้จนลับตาจึงกวาดตาไปอย่างนอกโบสถ์ตัวว่า เงายี่เข้ามา ขอทานจากการที่แจ้งการมาของหัวหน้าภาคยาจกยืนอยู่นอกโบสถ์รับคำสาวเท้าเข้ามาน้อมกายคารวะขอทานเชื่อดำ ชุยใต้โกงกล่าวว่าตัวซื้อแปะศิษย์ผู้พี่ขออาจารย์มีคำสั่งใดหรือที่แท้ขอทานชการผู้นี้เรียกว่าอึ้งเงาเป็นศิษย์ของหัวหน้าภาคยาจก ขอทานเสื้อดำชุยใต้กงสั่งว่า เจ้าสะกดติดตามโลกซื้อเจกศิษย์ผู้น้องของอาจารย์เจ้าดูว่ามันไปที่ใดหรือให้ศิษย์สะกดติดตามตลอดเวลาหรือ มิผิดอึ้งเงารับคำหันกายหมายจากไป หัวหน้าพรรคยาจกโบกมือกล่าวว่า เงายี่ช้าก่อนกว่าตามมายังขอทานเสื้อดำถามว่าตัวซื้อเฮียท่านใช้เงายี่สวดรอยตามลกสือตีไม่ทราบมีจุดประสงค์ใด ขอทานเสื้อดำชุยใต้กงขบคิดและกล่าว เราเกรงว่าลกสือตียามขุ่นแค้นจะสูญเสียสติสัมปชัญญะ หากแม้เผชิญพบบริวารสุรางอสูรในระหว่างทาง เกรงว่าไม่อาจรับมือจึงใช้เงายี่รอบคุ้มครองส่ง หัวหน้าพรรคยาจกคล้ายทราบขอทานเสื้อดำไม่ได้บอกความจริงแต่ไม่ถามมากความโผศีรษะรับทราบกล่าวกับอึ้งเหงาว่าคอยคุ้มครองโลกซื้อเจกเจ้าให้ดี5 วันให้หลังไปรายงานตัวที่เสียวเล่มยี่ อึ้งเหงารับคำอย่างนอบน้อมล่าถอยออกจากโบสถ์ มือปีศาจทะเลทรายหัวเราะฮาฮากล่าวว่า ชุยเฮียมีความคิดอ่านรอบคอบไปเสียทีที่จัดอยู่อันดับหนึ่งในสีผู้โสขอทานเสื้อดำชุยใต้กงหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่าส่งเฮียยกย่องไปแล้ว มือบันดอกกิ๊กอุ้ยกล่าวเสียงทุ้มหนักส่งเฮียนี่เป็นเรื่องส่วนตัวของพรรคเราขอท่านอย่าได้สอดมือยุ่งเกี่ยวที่แท้ขอทานเสื้อดำชุยใต้กงระแวงสงสัยว่า หัดกล้ามังกรโลกี้อาจทรยศต่อพรรคเข้าสังกัดสุรางอสูรจึงสั่งอึ้งเหงาสะกดติดตามหัดกล้ามังกรโลกี้ มือปีศาจทะเลทรายส่งหูปราดเปรียวเพียงไหนย่อมคาดคำนวณออกมือบันดอกกิ๊กอุ้ยจึงชิงกล่าววาจาถ้าทานมือปีศาจทะเลทรายอย่าได้ยุ่งเกี่ยว มือปีศาจทะเลทรายหัวศีรษะกล่าวว่าตกลงเราไม่ยุ่งเกี่ยว หัวหน้าพรรคยาจกเป็นคนเที่ยงธรรมพอฟังสีหน้าแปรเปลี่ยนไปโพล่งว่าตัวซื้อเฮียหรือโลกซื้อตีขอทานเสื้อดำชุยใต้กงทอดถอนใจกล่าวว่า ปางจูไม่ใช่เราระแวงสงสัยมากความหากแต่ท่าทีของโลกซื้อตีประหลาดพิสดารไป หัวหน้าพรรคยาจกขมวดคิ้วกล่าวว่าโลกซื้อตีได้รับพระคุณอาจารย์อย่างลึกล้ำไหนเลยเป็นคนทรยศในเลยคนทรยศต่อพรรคได้ปางจูพรรคเรามีสิทธิ์มากมายที่สุดแต่ไม่มีคนทรยศมาก่อนปางจูทราบหรือไม่ว่าเป็นเพราะเหตุใด พรรคเราแบ่งแยกลำดับรุ่นเคารพผู้โสโดยเคร่งครัดขณะเดียวกันสนิทสนมดุจพ่อลูกพี่น้อง ทุกผู้คนจึงคำนึงถึงเกียรติภูมิของพรรค ขอทานเสื้อดำชุยใต้กงสารศีรษะกล่าวว่า นอกจากนี้ยังมีสาเหตุประการหนึ่งประการใดหรือกฎระเบียบของพรรคตราไว้อย่างเข้มงวดเมื่อสังเกตพบพิรุธน่าระแวงจึงสืบสาวถึงที่สุด หัวหน้าพรรคยาจกหน้าแปรเปลี่ยนไปประสานมือต่อขอทานเสื้อดำชุยใต้กงกล่าวว่า ตัวซื้อเฮียให้คำแนะนำแก่เรามากหลาย เราขอรับไว้แล้วกว่าตามมาอย่างมือบันดอกกิ๊กอุ้ยเอ่ยสืบต่อ กิ๊กซือตีเราละเลยเรื่องราวมากหลายหวังให้ซือตี คอยชี้แนะเรา มือบันดอกกิ๊กอุ้ยน้อมกายกล่าวว่า ปังจูนี่เป็นหน้าที่ของเราเอง เท่าเตี้ยแคระองค์ขุนลุ้นพลันกล่าวว่า ปังจูศิษย์สาขาตรงจิวจัดสุราอาหารไว้แล้วไม่ทราบจะสั่งให้ยกมาหรือไม่หัวหน้าพระกยาจกกล่าวว่ารีบยกมาเราจะดื่มกินกับซ่งเฮียและน้องแซ่ปึงอย่างเต็มที่ เท่าเตี้ยแคระ องค์ขุนลุ้นหันกายไปสั่งขอทานภายในโบสถ์ไม่นานให้หลังเหล่าขอทานยกสุราอาหารมาโต๊ะหนึ่งอาหารของพระกยาจกแม้ไม่ใช่อาหารเลิศรส แต่ฝีมือการปรุงพิสดารยิ่งแม้เป็นเนื้อไก่เนื้องูแต่สามารถพลิกแพลงได้10 กว่าชนิด ปึงซองฮีมือปีศาจทะเลทรายก็ดื่มกินร่วมกับหัวหน้าพรรคกยาจกและสามผู้อาวุโส จนฟ้าสางสว่างค่อยเลิกรา ทั้งหมดนั่งโคจรพลังในศาลเจ้ากวนอูรอบหนึ่ง จากนั้นเข้าเมืองไปสมทบกับอันเซี่ยวเพี้ยร่วมทางสู่วัดเสียวยี่ ยามบี่ 10 นาฬิกาของวันนี้มาถึงซุ้มประตูเถียนฮก อันเป็นด่านหน้าของวัดเสียวยี่ปรากฏหลวงจีนสี่รูปดาหน้าออกมา ยืนเรียงรายสกัดขวางทางไว้ อันเซี่ยวเพี้ยสงสัยใจยิ่งกล่าวเบาๆกับมือปีศาจทะเลทรายว่าซ่งเหลาหลวงจีนเหล่านี้ช่างไร้เหตุผล มือปีศาจทะเลทรายถามว่าเห็นได้อย่างไรหรือพวกเราเดินทางมาช่วยเหลือมันพวกมันไฉนสกัดขวางทางพวกเราหรือ พวกเราไม่ได้บอกเจตนาการมาพวกมันย่อมไม่วางใจ ได้ยินมือบันดอกกิ๊กอุ้ยกล่าวว่าใต้ซือเป็นหลวงจีนเสียลำยี่หรือหลวงจีนกลางคนทางซ้ายสุดรูปหนึ่งประนมมือกล่าวว่า มิผิดประสบทั้งหลายมีคำเรียกหาว่ากาลายหรือขอทานเท่ามือบันดอกกิ๊กอุ้ยถ้าเป็น ท่านนี้เป็นคักปังจูพักเราหลวงจีนกลางโขดขมวดคิ้วกล่าวว่าคักปังจูหรือมือบันดอกกิ๊กอุ้ยหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่าท่านคล้ายไม่เชื่อถือหรือ อาตมาไม่เชื่อจริงๆมือบันดอกกิ๊กอุ้ยแค่เสียงขุ่นเคืองกล่าวว่าท่านกล่าววาจากับผู้โสสมควรระวังปากคำไว้ ประสกเรียกตัวเองเป็นผู้โสไม่ทราบอาศัยอะไรหรือ เรามีไมตรีคบหากับเจ้าอาวาสเสียลำยี่ยิบพุ้นใต้ซือย่อมนับเป็นผู้โสของท่าน หลวงจีนกลางคนเก่าเสียงทุ้มหนักว่า ขอถามประสกในยุทธจักรมีหัวหน้าพระกยาจกกี่คนหรือ หัวหน้าพระกยาจกใจสะท้านหวั่นไหวร้องโพ่ว่าย่อมมีเราคนเดียวหลวงจีนกลางคนสาศีรษะกล่าวว่าประสบมาสายไปแล้วหัวหน้าพระกยาจกงงานวูบกล่าวว่า วาจานี้หมายความกะอะไรหรือคักปังจูแห่งพระกยาจกมาถึงวัดเราตั้งแต่เมื่อวาน หัวหน้าพระกยาจกและพวกแตกตื่นตระหนกยิ่งมิทราบเป็นเรื่องราวใด ขอทานเสื้อดำชุยใต้กงตวาดว่าหลวงจีนใหญ่วาจานี้เป็นความจริงหรือ หลวงจีนกลางโขนประนมมือกล่าวว่า บรรพชิตไม่มุสาวาจา มือบันดอกกิ๊กอุ้ยเหลียวหน้ามาอย่างหัวหน้าพรรคยาจกกล่าวว่า ปางจู้ดูท่ามีคนสร้างความลำบากแก่พรรคเราแล้ว หัวหน้าพรรคยาจกตาสาดประกายวูบดุจสายฟ้ากล่าวว่า วิเศษแท้เรากลับคิดใคร่ดูว่ามันเป็นใคร กว่าตาไปยังหลวงจีนทั้งสี่เอ่ยสืบต่อ ปัจจุบันเราดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคยาจกรบกวนใต้สื่อเข้าไปรายงานเจ้าวาดยิบหุ้นว่าเราเดินทางมาตามนัด หลวงจีนทั้งสี่สบตากันวูบหลวงจีนร่างอ้วนฉุกล่าวกับหลวงจีนกลางคนนั้นว่าซื้อเฮียศิษย์ผู้พี่ พวกเราสมควรเข้าไปรายงานหรือไม่อาจบางทีความนี้มีการเข้าใจผิด หลวงจีนกลางคนกล่าวอย่างครุ่นคิด เข้าใจผิดกลับไม่มีหากแต่มีตัวจริงตัวปลอม หลวงจีนอ้วนฉุกกล่าวว่าผู้ใดเป็นตัวจริงหรือ